วันที่เก้าเดือนเก้านะครับ เราก็จะ ทำการไหว้ ศาลพระพรหมประจำเทศบาลของเราครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้น ก็ อยากจะบอกว่า พี่น้องชาวเทศบาลนั้นเราโชคดีสองครั้งสองคราวแล้วครับ รางวัลที่หนึ่งครับ ก็ถือโอกาสดีครับวันที่เก้าเดือนเก้าเวลาเก้าโมงเก้านาทีนะครับ
เราต้องอ่านด้วยไหม
เอาเอาเอา ถือไว้ถือไว้ถือถ่ายเลยเออ
คนคนละกี่ดอกอ่ะ คนละเท่าไหร่
ยืน
สิบ
เออ
เอาสิบหกคนละสิบหก
เออ
ตัวหนังสือใหญ่ไหมเนี่ยเราต้องไปเอา
อ่านี่แหละเนาะสู้ๆก่อนเออ ก็วันนี้เรามาไหว้ศาลพระภูมิประจำเทศบาลเราครับ เนื่องจากว่าวันนี้วันดีครับวันที่เก้าเดือนเก้า แล้วก็เวลาเก้าโมง ครับเราเราจะ ร่วมกัน ไหว้ ศาลพระพรหม นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ที่ผ่านมานั้นพี่น้องชาวเทศบาลเราเคย ได้รางวัลที่หนึ่งสองครั้งแล้วนะครับ เทศบาลบัวใหญ่เนี่ยไม่รวมรางวัลที่ รางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า สองตัวสามตัวเนี่ยมีมาต่อเนื่องตลอดนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมาไหว้กันครับ
ต้องการอันนี้แหละ
ต้องการอันนี้แหละเออ
อะไรหรอไม่เสียงทายไงอันนี้เหรอ
ว่า ได้ยำ
คือมาสั่นมันหน่อย
อัดอัดเตรียมทูบให้ดูหน่อย โอ้อยากคนอยากมีโชค
เดี๋ยวให้พอจุดเอาไปปัก จะเอาไปปักอะไร ธูปเสี่ยงทายเอาไปปักตรง พ่อคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนสุดท้ายไปก่อน
สี่สิบห้าสี่สิบห้า
เอาเอานับ
เฮ็ดวิจัยเบิ่งว่าการจุดธูป
ต้อง
ว่าง ต้องว่างธูป จากองศา
ตั้งแบบไหนกี่องศา
บ่รู้ครับ
ไหนใครยังไม่ได้ทูบคะ
ค่อยค่อยค่ะ
เอออ่ะ
ก้อยเป็นผู้เสียสละเอาทีหลัง
แต่รางวัลก็ของที่หนึ่ง รางวัลขอที่หนึ่งก่อนนะคะ
รางวัลที่หาไปเรื่อยๆ
อ๋อได้ทุกคนมาด้วย
ครับ
เออแม่นอยู่
ขอให้สุขภาพดีมีความสุข
เราเราจุดธูปไปจุดเทียนด้วยไหมจุดเทียนเพราะว่าจุดจุดเทียนไหมคะ
เอาละนำว่ารถ
อ่าอ่าเอาเลยเลย
น้ำว่าหรือว่าใครว่ามัน
ว่าใครว่ามานะครับ
ว่าว่ามันนั่นเนาะนี่นะเอาคาถานี่แหละนี่เนาะ
ไกล
เอามาใกล้ๆใครตาผู้ดีกับมา เอาเด้อตามสะดวกเลยเด้อ
ขยับไปไกลๆเออ
อ่ะของใครจะไป เอาพี่นายมา
ลงดีกว่า
อืออือฮ้อน ฮ้อนบ่
โอ้ ฮ้อนเด้
บ่ดับกัน มันติดแล้วบ่ติด ครับติดครับ มันบ่ติด
เฮงเฮงมันมันเที่ยง เอาตั้งก่อนครับ ตั้งก่อนเลย
โอ้เนี่ยดับซ้ำ
ค่ะเสียบลงเลย
คุณไก่ แล้วเสร็จอ่านอ่าน ของ ที่บ้านเลย
มีครูอยู่ใช่ไหม
แปดคนห้อง
เออพ่ออยู่เสร็จแล้ว
เอาเอาไฟแช็กให้ผม
พ่อกับผมไหว้
อ๋อคือไปบิดหน้าบิดหลังเลย